ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ
ช่วยนะคะช่วยด้วยค่ะพี่ผู้ออกพี่ผู้ออกแล้วเมื่อกี้นี่ตกใจไม่ออกค่ะ
แฉเหลี่ยมโจร อาละวาดชิงทอง บทเรียนชีวิต รักไร้พรมแดน
จะมีหรือไม่มีก็ดูแลให้เต็มที่เท่าที่ป้าทำไว้
เทศกาลความสุข สวนสนุกวัดดวง สวัสดีครับคุณผู้ชม เปิดรายการคืนนี้กับเหตุการณ์ที่อยากจะนำมาเตือนภัยกัน โดยเฉพาะการใส่สร้อยทอง จนเป็นจุดล่อใจ ยิ่งเดินเหินไปไหนในที่สาธารณะ เพราะมีผู้เสียหายหลายรายต้องเผชิญกับภัยลักษณะนี้มาแล้ว อย่างเช่น หญิงชาวเมียนมารายนี้ครับ
是是ออกขโมยค่ะ是ออกขโมย是ทอทอออกไปแล้วค่ะหนาวเข้าใจอยู่แล้วหนาววิ่งไปพี่เราตัวนี้ก็หนาวไล่ไปค่ะ
คุณเอตานยังคงจำเหตุการณ์นั้นได้เป็นอย่างดี สังเกตชายที่ขี่จักรยานยนต์ย้อนสอนคันนี้ไว้ให้ดีครับ
ที่ไปทำปูทานลายใส่เนาะอันนี้วันอาทิตย์มาหาทำปูไหว้พระค่ะไหว้พระเราใส่อยู่ไปตลาดก็จะไม่ใส่พี่ตัวเย็นก็สู้โขง นี่ไปค่ะ สู้โขไปตลาด
ภาพจากกล้องวงจรปิดทำให้เห็นว่าชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมาทางด้านหลังของคุณเอตาน ทำให้เธอที่เดินกลับมาจากตลาดก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์ร้ายรออยู่ ผ่านไปไม่นานรถจักรยานยนต์คันนั้นก็ขับกลับมาครับ
เราจะขี่ไปเรื่อยๆไปถึงตรงโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าได้ขี่ในไม่ได้ความเร็วไม่ได้เร็วมากครับแล้วก็เห็นเขากำลังแบบกระชากผู้หญิงอยู่คือในทำนองแบบว่าผู้หญิงคือวิวาทแบบเสียงดังที่ว่าไม่ไหวแล้ว
เห็นตอนที่พี่เขาขว้างร่มครับเพราะว่า พี่เขาตะโกนเสียงดังมากพ่อผมก็เลยไปจอดรถไว้ข้างหน้า แล้วผมก็ได้วิ่งลงไปถามพี่ผู้หญิงเขา
พี่เดมา ขโมยตัวนี้มาขโมยมาตัวนี้ มาพี่ขับโบอยู่ ชนตัวนี้ค่ะ พี่ดูนี่แล้วค่ะ โลตัวนี้จ่อไว้อยู่ค่ะ พี่เดมาเดมาเดมาอยู่ ตัวนี้တော့ ผมไม่อยู่ ขโมยอยู่นี่ ลูกจ่อไว้อยู่ พี่ว่า คลามา ล้อใน ล้อในตัวนี้ ล้อสาวแล้วหน้าเห็นอยู่หมอแช่ค่ะ ว่าขโมยอยู่นี่ พี่อะ อะไร ยกก่อพี่พูดไม่ฟังดูนี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นอยู่หรอ พี่ว่าพี่เป็นอะไรยกก่อพี่พูดอยู่ เออตกใจด้วยพี่อะโบจะสารนังคิสามีพี่พูดพี่คงไม่เห็นอยู่เห็นอ่ะน่าเรามาลูกพ่อสาวคนสงสัยอยู่อ่ะพี่ช่วยหน่อยค่ะช่วยด้วยค่ะพี่พูดออกพี่พูดออกแล้วเมื่อกี้นี่ตกใจไม่ออกค่ะ
เราก็ได้ ขี่รถตามคนร้ายอยู่ ในระยะทางที่ ไกลอยู่กับพี่พอสมควร แล้วมันก็ไปถึงช็อตหนึ่งที่ว่าเราตามทันในช่วงที่ว่าเขากำลังจะเลี้ยวซ้ายออกชลบุรี แล้วผมก็ได้ขี่มาเห็นพอดี ผมก็เลย แบบโวยวายให้คนแบบเขามองเยอะขึ้นว่าเฮ้ยโจรนะกระชากสร้อยอะไรประมาณนี้
เหมือนเขาตกใจที่ผมกับพ่อตามมาได้ไงแล้วก็เทิร์นเกียร์แล้วก็ บิดเยอะกว่าเดิมอะพี่แล้วทีนี้มันมันเข้าโค้งไม่ได้ล้อเหมือนจับไม่อยู่ด้วยมาด้วยความเร็วอยู่พี่แล้วก็ไป ชนกับ barrier เข้าจังๆเลยเขาก็ไม่หยุดนะพี่แล้วเขาก็ข้ามวิ่งข้ามพวกลำธารไปต่อแล้วก็ ไปโดนรถชนอยู่ตรงที่ ข้ามไปได้แล้วรอบนึงแล้วก็ไปโดนรถชนก่อน แล้วเขาล้มแล้วเขาก็วิ่งไปอีกทีหนึ่งพอวิ่งไปถึงหน้าโฮมโปรปุ๊บ พ่อผมก็วิ่งตามมาติดๆเหมือนกันแล้วเขาไปขึ้นแท็กซี่และแท็กซี่ก็จะออกรถเหมือนกันนะพี่แล้วก็พ่อผมก็ได้ยืนขวางหน้ารถไว้แล้วก็ถอดหมวกอะพี่ไม่รู้จะทำไงแล้วเขาก็ถอดหมวกแล้วบอกว่าพี่จะพาโจรไปไหนมันกระชากสร้อยคอเขามา แล้วจนพี่แท็กซี่เขายอมลงมา ตอนแรกโจรก็ไม่ยอมลงนะพี่แล้วก็ คนเริ่มมาเยอะๆจนเขาถึงได้เปิดประตูยอมลงมาพี่แล้วก็พ่อผมก็ได้เข้าไปล็อกตัวเลย
พอได้ขอบคุณได้อะไรเขาดีใจที่ว่ายังเจอแบบ คนไทยที่ว่ายังช่วยเขาเพราะว่าเขาเป็นคนต่างชาติ อะไรประมาณนี้เขาไม่คิดว่าแบบไม่คิดว่าจะได้คืนแล้ว เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันตอบยากพี่มันก็หนึ่งในร้อยจริงๆที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่ว่าในเหตุการณ์ซึ่งหน้าแล้วเราจะสามารถแบบช่วยเขาได้อะไรประมาณนั้น
แต่มาลงบอกว่าไม่ต้องใส่แล้วเนาะ นี่อันตรายค่ะประเทศนี่ขโมยมีของคนดีมีนะ พี่ไม่เข้าพี่ไม่ต้องใส่แล้วพี่ไม่ใส่แล้วค่ะ
ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันแต่คราวนี้เกิดขึ้นในร้านขายของชำที่จังหวัดบุรีรัมย์ มีชายขี่รถจักรยานยนต์ทำทีมาซื้อของเขาใช้เวลาเลือกอยู่สักพักหนึ่ง หลังจากนั้นก็เดินไปจ่ายเงิน แต่พอได้จังหวะช่วงเวลาที่คุณป้าเจ้าของร้านหันหลังเพื่อหยิบเงินทอนเขาก็ได้ใช้เวลานั้นลงมือกระชากสร้อยจากคอของคุณป้าเจ้าของร้านและรีบหลบหนีไปในทันที หลังเกิดเหตุการณ์คุณป้าเข้าแจ้งความไว้และให้ข้อมูลว่าสร้อยทองที่คนร้ายได้ไปนั้นปกติเธอไม่ได้เอาออกมาใส่แต่ที่ใส่ในวันนั้นก็เพราะว่าใส่ไปตักบาตรเทโว
มันหนีมาอย่างนี้มันเป็นเส้นละบาทใส่นิดเดียวนิดเดียววันนี้ไปวัดก็เลยใส่สองบาท
อ๋อเปลี่ยนเส้นเนาะ
จ้ะ เปลี่ยนเส้นเราใส่ซ้อนกันเลยเป็นบาทหนึ่งด้วยสองบาทด้วยอย่างนี้
แสดงว่าโดนกระชากไป
ทั้งสองเส้นเลย
ทั้งสองเส้นเป็นสามบาทนะคะ
จ้ะ จ้ะ แต่มันมันบางส่วนมันขาดตกลงที่บ้านไม่มันตกที่พื้น
คือดึงไว้ มันตกอืม อันอันที่เหลืออยู่กับอันที่ที่เขาได้ไปเนี่ยส่วนไหนได้เยอะไปกว่าไปเยอะกว่ากันหรือว่าครึ่งหนึ่งเลย
น่าจะครึ่งแล้วมั้ง น่าจะครึ่ง
ทองเป็นของที่ใครก็อยากได้อยากมีครับ ยิ่งเวลาที่มีงานก็อยากจะแต่งตัวสวยๆงามๆก็มักจะเอาทองมาใส่ประดับ จนอาจลืมไปว่ามันจะมีคนร้ายที่คอยจ้องที่จะก่อเหตุกระชากสร้อยทองคุณอยู่ตลอดทุกวินาทีนะครับ การใส่สร้อยทองบางคนก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เราจะใส่เมื่อไหร่ก็เป็นสิทธิ์ของเรา แต่ของมีค่าก็ย่อมล่อตากระตุ้นให้คนที่ไม่คิดหาทางออกอย่างสุจริตก่อเหตุอาชญากรรมได้เช่นนี้ และยิ่งหามาได้ง่ายๆก็อาจไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายแต่อาจจะก่อเหตุต่อไปจนกว่าจะถูกจับได้อย่างเช่นกรณีนี้ครับ
ตอนตามจับนะผมไม่ค่อยบอกไม่เท่าไหร่ แล้วเราที่ ลูกอยู่ผมนะ ต้องทำจริงเราทำกี่ครั้ง เฮ้ยทำได้ สองครั้งเลย
ก่อนหน้านี้ไปเอาใครมาถามจริงเลย
ไม่มีครับ
มันเกมแค่นี้เกมแค่นี้
ลูกลูกผู้ชายครับไม่มีครับ
เออเมื่อวานของบางขุนเทียน วันนี้ของราชบุรณะ
แล้วก่อนก่อนวันเสาร์วันวันศุกร์มีไหม
ไม่มีครับ
นอกจากจะก่อเหตุกันซึ่งซึ่งหน้าแล้วเหล่าอาชญากรพวกนี้ก็จะหาวิธีใหม่ๆมาหลอกล่อเหยื่อที่คนร้ายมุ่งไปก็มักจะเป็นคนที่ไม่มีทางสู้หรือผู้ที่สูงอายุ ที่จะใช้คำพูดหว่านล้อมให้น่าสงสารน่าเชื่อถือจนไว้ใจ
เขาขึ้นมาครั้งหนึ่ง เขาบอกว่ากระเป๋าตังค์ตกหาย กระเป๋าตังค์ตกหายแล้วเขา เขาจะมา ขอตังค์ผม แล้วผมบอก ผมเขาบอกผมไม่มี แล้วเขาก็ทำเอา พระในคอจะมาขายจำนำ ผมก็ไม่เอา ผมก็ล้วงในกระเป๋าให้เราไปสองร้อย
อันนั้นคือวันก่อนใช่ไหม
ครับก่อนนั้นก่อนที่ก่อนที่มาเอาพระ
ก่อนก่อนที่จะมาดูพระเรา
ครับ
เขามาบอก ตังค์ชิ้นตังสองร้อย แล้วตอนตอนนี้เขาเดินเข้ามาลุงกำลังขับขี่รถคันนี้อยู่พอดี
ครับ
แล้วเขาถึงก็บอกว่า จะดูพระ
ผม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 เห็นครับผมก็หยุด เขาบอกเขาขอดูพระ เขาดูพระผมก็ ดูเขาดู ดูแค่ดู แล้วก็เขาบอกเขามองไม่เห็น บอกว่า สายตาก็ไม่ดีก็จะไปเอากล้องส่อง มาดู แล้วก็ให้ผมถอดสร้อยผมก็ถอดเขา ถอดแล้วเขาก็ เดินไปเลยทีนี้
หลังจากที่คนร้ายหลอกล่อคุณลุงได้สำเร็จ ก็เดินออกจากร้านอย่างหน้าตาเฉยปล่อยให้คุณลุงที่มีอายุมากแล้วยืนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์นี้โชคดีครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามสกัดตัวคนร้ายได้ทันควัน หลังจากได้รับแจ้งเหตุ นี่ก็ถือเป็นบทเรียนราคาแพงของคุณลุงที่คงจะไม่กล้าถอดสร้อยทองให้ใครดูง่ายๆอีกแล้วล่ะครับ
ลุงมาดูลุงลุงว่ะ โอเคใส่กุญแจมือ
การใส่สร้อยทองหรือของมีค่ามันไม่เคยปลอดภัยเลยตั้งแต่ยุคไหนเห็นได้จากเหตุการณ์รายวันที่ทางรายการรวบรวมให้ชมกัน นี่คงเป็นภัยใกล้ตัวที่คนใส่สร้อยทองต้องระมัดระวัง ส่วนคนที่คิดจะก่อเหตุเป็นโจรเอาของผู้อื่นมาแบบมักง่ายแบบนี้จุดจบของคุณก็จะเหมือนกับผู้ก่อเหตุเหล่านี้แหละครับ
ผมว่า เรียบร้อย
เสื้อแดงใช่ไหมที่โดน
ใช่ผู้เสียหายเสื้อแดง
บทเรียนชีวิต รักไร้พรมแดน
จะมีหรือไม่มีก็ดูแลให้เต็มที่เท่าที่ป้าทำไว้